สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจอย่าหาทำโปรแม็ก ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีใจความว่า นางสมพรแห่งบ้านกกอก ไม่ได้เปิดรับบริจาคหรอก แต่เวลาที่มีคนขอเลขบัญชี ก็มักจะถ่ายรูปหน้าบุ๊กส่งไปตลอด หลังจากที่ได้รับโอนเงินก็ไม่ค่อยตอบแชทแล้ว ทนายของนางสมพรเฟียสให้สุดอย่าแผ่วล่ะ พอลูกความไม่ได้เปิดรับจริง แต่เตรียมความพร้อม ขอ SWIFT code ไว้ให้ FC เมียฝรั่งโอนด้วยว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ให้โดยเสน่หาหรือเปล่า อันนี้ต้องไปตอบสรรพากรเอาเอง แฮชแท็กคดีที่ไม่ใช่แค่เด็กเสียชีวิต หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ป้าไม่รู้ป้าคนบ้านๆส่วนอีผัวเฟอร์นิเจอร์เต็มบ้านแล้ว พอแล้ว แต่ทิ้งท้าย มีค่างวดรถที่ยังต้องส่ง รู้เลยเป็นคนยังไง สะดุดประโยคนี้เหมือนกันเลย ผมไม่อยากได้อะไรแล้วครับ แต่ยังมีค่างวดรถเดือนละ 9,000 กว่าบาท เราจำได้บอกเดือนละ 9,000 ยังไม่ได้ส่งเพราะไม่ได้ไปกรีดยาง มีบางคนบอกว่าเขาเป็นชาวบ้านธรรมดา เขาไม่ได้เรียนจบสูง นั้นอาจเพราะฐานะครอบครัว หรืออะไรก็ตาม แต่คนพูดเขาลืมไปว่า คนมีสมอง มีความคิด ไม่จำเป็นต้องจบสูง หรือมีหน้าที่การงานดี ชาวบ้านก็คิดได้ ฉลาดได้ จะแสดงออกทางไหน ฉลาดแกมโกง หรือทางดีๆ แถมได้คนแนะนำยุยงส่งเสริมไปอีก บางทีคนพูดว่าเขาแค่ชาวบ้าน อาจนึกไม่ถึงด้วยซ้ำ สิ่งที่เขาทำงานขอ SWIFT code เนี่ย เชื่อว่ามียูทูบเบอร์คนใกล้ตัวบอกแน่นอน ที่เราคิดมาตลอดต้องใช่คนนั้นแน่ๆ ที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง เขาอยู่เงียบๆไม่โผงผางแบบอีกคน นางทำงานอยู่ในกรุงมากี่ปีก่อนมีผัว เพิ่งกลับไปเป็นคนบ้านนอกได้ไม่ถึง10 ปี จะโง่เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เปิดหูเปิดตาเรียนรู้นอกโรงเรียน ตอนทำโรงงานกะแจกซอง คนจับได้ ว่าซองไม่ได้ไปให้วัดจริง เคยมีเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกันบอกว่า สองผัวเมีย ชอบโกหก บอกว่าปิดบัญชีไม่ได้ค่ะเพราะติดเสาร์อาทิตย์ รอวันจันทร์แต่ตอนนี้บินไปลำพูนแล้วค่ะ ไปงานแต่งงาน ยูทูบเบอร์คนสนิท เล่ห์เหลี่ยมบวกความหน้าด้านจริงๆงอมืองอตีนหาแต่ขอเงินส่วนคนบริจาคก็โง่จริงๆ ถึงบอกไงคะ ว่าคู่นี้ไม่ธรรมดาค่ะ ลื่นกว่าปลาไหลซะอีก ไอ้น้อยเผาถ่านขาย มันยังรู้ดีรู้ชั่ว นอบน้อมถ่อมตนทั้งที่ไม่มีการศึกษา นี่อะไร งกชัดๆบ้านนอกบ้าบอ มาอยู่ดอทอพูดกลางชัดเจนทางบ้าน ในสายตานะ ไอ้ป่าส้มซื่อสัตย์ที่สุดแล้วในย่านนี้ ก็มีจอมขมังเวทคอยให้คำปรึกษาอยู่ข้างหลัง จอมขมังเวทก็มีลูกศิษย์อยู่ต่างประเทศพอสมควรอยู่นะ และคุณนายเมียฝรั่งอีกคนที่คอยเป็นตัวแปร ขยายให้พวกโง่โอนเงินให้พญาพวยสายพันนีพวกสายอยู่นี้ เป็นแค่หมาเฝ้าบ้านที่คอยให้พวก FC ทิ้งข้าวปั้นให้กิน ตัวไหนใกล้ชิดก็จะได้เป็นหมาฝรั่งหน่อย เจอแต่อย่างนี้แหละครับชาวบ้านนอกคอกนาเขาจะรู้อะไร มุกของติ่งชาย ต้องโง่ขนาดไหนถึงจะเป็นติ่งได้ โง่ยันเงาค่ะ ขอ SWIFT code ก็แสดงเด่นชัดแล้วว่า ทนายนี่นาจะพาไปขัดหม้อขัดกระทะตูดดำน่ะ คือความพยายามแถแม่งสุดๆขอสเปรย์กับหวีหน่อยเว้ยผมเสียทรง จากคดีเด็กหายกลายเป็นคดี รวมพลคนพลิกลิ้น เรารู้ว่าแกหาทางไว้แล้ว ช่องว่างทางกฎหมาย มีทนวยต้องเอาใจสายอวยไอ้พวยเพื่อยอดการติดตามเพิ่ม FC พวยและตวย ชอบบอกว่าคนบ้านๆแต่แท้ที่จริงแล้วฉลาดรับมาก นี่แหละผลประโยชน์จากการตายของเด็ก สุดยอดเลยค่ะแอดขุดขุดฟาดฟาดให้มันจมดินเลยครับ เอาแต่คำว่าคนบ้านๆมาอ้างเพื่อที่จะให้ดูน่าสงสาร ทำอะไรก็ไม่ผิด ไม่รู้ไม่รู้ มีอะไรไปคุยกับทนาย เหลี่ยมจัดมาก เหมือนมันเคยหากินทางนี้มาก่อน ติ่งนางโง่ก็เห็นอยู่ว่าเขาซื้อทองแจกญาติเส้นใหญ่ๆทั้งนั้นยังจะคิดว่าเขาจนอยู่อีกเขากับผัวของเขาขุดหลุมพรางให้คนขี้สงสารตั้งแต่แรกแล้ว เขาวางแผนมาอย่างดีตั้งแต่เด็กตายใหม่ๆแล้ว ว่าใครจะรับบทไหน เดี๋ยวก็บอกว่าไม่ผิดพอให้เพราะความเสน่หา ดูหัวข้อมันสิ พวกให้คนอยู่ต่างประเทศจัดการให้ ขอทานที่รวยที่สุดในโลกไปแล้ว ตั้งแต่มีเงินมีชื่อเสียงแต่ไม่เห็นลุงที่บอกรักหลานนักหนาทำบุญไปให้น้องชมพู่เลย มันก็จะบอกว่าเอกสารปลอมมีคนจ้องจะทำลายชื่อเสียงอันอื้อฉาวของเขา ส่วนมากพวกเมียฝรั่งจะเป็นสาวกพระเอ๋ย ไม่ใช่สิปรสิตห่มเหลือง ผ่านที่หลง สองผัวเมียนี่ แต่มันจะหลงไรกันนักหนา ทำไมไม่ส่งเงินให้พ่อแม่พี่น้อง หรือช่วยหมาแมวจรจัดวะ มีวันนี้ได้ด้วยตัวเองอย่าลืมสิสมพรอย่าลืมนะ FC ไม่ได้โง่เต็มใจโอน ก็คนมันรักไม่ใช่ญาติก็คนมันรัก เงินเข้าบัญชีแล้วตอบทำไมวะยิงอ่ะ ป้าฉันเป็นคนดี ยิ่งขุดก็ยิ่งเจอ มาต่อกันที่ทางด้านเพจกูอีแฉ เดี๋ยวกูจัดให้ V3 ก็ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจ โดยมีใจความว่า ว่ายังไงจ๊ะแตนแกต้องเจอคนอย่างคุณอัด และพวกกูถึงจะเหมาะสม เคสนี้ขอชื่นชมคุณอัจฉริยะ และจะขอเป็นกำลังใจให้สุดๆเมื่อวานคุณอัจฉริยะ ได้เข้าไปแจ้งความกับแตน ที่ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ กับเจ้าหน้าที่เพราะรหัสบัญชีไม่มีใครที่จะสามารถลอกเลียนหรือปลอมแปลงของกันและกันได้ ถ้าเจ้าตัวไม่เสนอให้คนอื่นเองจำไว้ แล้วแบบนี้แกจะไปฟ้องไปแจ้งจับเขาทำไม ในเมื่อแกเป็นคนยินยอมมอบให้เขาไป บัญชีเป็นส่วนบุคคล ชื่อนามสกุลของแกก็อย่างชัดเจน แถมเงินก็มีแค่เฉพาะแกคนเดียวเท่านั้นที่จะเบิกถอนเอาออกมาได้ หลักฐานกูมีครบนะจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า งานหนักล่ะ งานนี้ทนายก็ย่อมส่ายหัว ถ้าไม่ใช่เรื่องจริง จะไม่ออกมาแฉหรอกนะจ๊ะ แล้วถ้าทนายยังช่วยแถต่อ กูจะตบกระบาลนะจ๊ะ กูมีครบนะจ๊ะ แกส่งรหัสบัญชีธกส.ให้เพื่อนกูด้วย ตอแหลให้ตลอดนะ แล้วไปจอดที่คุก บ๊ายบาย